สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2020 นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 9,803,300 กับ 8 คนค่ะ ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 239,700 กับ 4 คนนะคะ โดยอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกนะคะที่โควิดแตะระดับแสนคนต่อวันนะคะ คือมีผู้ติดเชื้อใหม่แสนคนต่อวันเป็นเวลา 2 วันติดต่อกันแล้วตั้งแต่วันพุธและวันพฤหัสที่ผ่านมา วันนี้ก็ต้องรอดูเคสต่อนะคะ แล้วก็เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อโควิดในสหรัฐอเมริกาไม่ได้ลดลงเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 70,000 ถึง 90,000 คนต่อวัน แต่อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับพวกเรามากๆ แล้วมันก็กำลังจะแตะอยู่ที่ 10 ล้านเคสแล้วด้วย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองจะไม่ติดโควิดเนี่ยเรากำลังคิดว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงของความประมาทนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ที่นี่โดยลำพัง และอาจจะไม่ได้มีครอบครัวอยู่ที่นี่นะคะเราอาจจะอยู่ในถิ่นที่ค่อนข้างจะไกลหน่อยเงี้ยคุณต้องคิดแล้วว่าถ้าเกิดคุณไม่สบายขึ้นมาเนี่ยใครจะดูแลคุณ เพราะว่าตอนนี้หลายเมืองเริ่มกลับมาปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยร้านอาหารเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปนั่งกินในร้านในหลาย ๆ รัฐแล้วนะคะ จะมีแค่ to go กับ delivery ก็คือกลับมาปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่สบายขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีการเตรียมพร้อมยังไง คุณจะซื้อยาได้ยังไง คุณจะซื้ออาหารได้ยังไง ตรงนี้ต้องเตรียมให้ดีนะคะ เพราะว่าหลายคนที่ติดโควิดแล้วก็เล่าสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ให้เราฟังบอกว่าเขาลุกไม่ขึ้นเลย บางคนนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยแบบแย่มากๆนะคะ ดังนั้นต้องอยู่กันด้วยความไม่ประมาทค่ะ ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ขอเชิญชวนบริจาคเลือดนะคะ ทุกหมู่ให้กับทางศูนย์โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะโพสต์ ข้อมูลนี้ลงไปในความเห็นที่1นะคะสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปบริจาคเลือด แล้วเขาก็จะมีการบริจาครับบริจาคเลือดสัญจรนะคะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งเดือนด้วยค่ะสำหรับใครที่บ้านอยู่ใกล้ตรงไหนก็ไปที่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้สำหรับคนที่สนใจ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราพูดว่าเลือกตั้งอเมริกาเนี่ยคือวันที่ 3 ตุลาคมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือวันที่ 3 พฤศจิกายน เราพูดผิดต้องขออภัย แต่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมให้ฟังนิดนึงว่าปกติเวลาเราทำวิดีโอเนี่ยเราจะพูดรวดเดียวไปเลยไม่มีการตัดต่อนะคะ บางทีก็พูด 20 นาที บางทีก็พูด 30 นาทีแล้วแต่เราก็จะไม่มีโฆษณา ซึ่งมันต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูง แต่บางทีมันก็จะมีหลุดไปบ้างนะ ต้องขออภัย แล้วก็จะมีผู้ฟังบอกว่าเฮ้ยพูดผิดหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ยอมรับในความผิดพลาดนะคะ แต่ก็แค่อยากจะเล่าให้ฟังว่า เราไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังด้วยว่าการที่เราทำแบบนี้มันมีเหตุผลเบื้องหลังเพราะอะไร แล้วมันเป็นผลดีกับการทำงานแล้วก็การเรียนของเราอย่างไรด้วยนะคะ ทีนี้มาถึงข่าวใหญ่ที่สุดในตอนนี้แล้วนะคะ คงไม่มีข่าวไหนในโลกนี้ที่คนให้ความสนใจมากเท่ากับเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกา ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกอย่างเป็นทางการณวันที่เราพูดอยู่ตอนนี้นะคะ ยังไม่มีการประกาศออกอย่างเป็นทางการว่าใคร เป็นผู้ชนะค่ะ เพราะว่ามันเกิดข้อกังขามากมายนะคะในการเลือกตั้งในครั้งนี้ แล้วก็มีคนให้ความ สนใจเรื่องของความไม่โปร่งใสในการเลือกตั้ง ซึ่งมันเกิดคำถามมากมายทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของโซเชียลมีเดียที่แบบเรียกว่าซัดกันเละเลยนะคะ ออกมาแฉกันยับเลย แล้วก็ในช่วง 2 วันที่ผ่านมานั้นก็มีคนเข้าออกมาประท้วงนะคะในหลาย ๆ รัฐให้มีการนับคะแนนใหม่ แล้วก็มีการทำให้มันโปร่งใสมากยิ่งขึ้น ที่เราพูดแบบนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามีการโกงนะ แต่มันมีความเป็นไปได้ในการที่มันจะมีข้อผิดพลาดอย่างนี้ดีกว่านะคะ โดย ล่าสุดนี้นะคะ เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเองพนักงานไปรษณีย์ค่ะ โดนจับที่นิวยอร์กนะคะ ก็คือไม่ยอมเอาไปรษณีย์เนี้ยไปส่งค่ะ ในนั้นก็มีไปรษณีย์ของผู้ที่เขาเลือกตั้งเนี่ยประมาณ 800 ฉบับนะคะ โดยไอ้เจ้าคนส่งไปรษณีย์คนนี้เขาชื่อวิลสันค่ะ เขาขับรถข้ามชายแดนไปที่ระหว่างนิวยอร์กกับข้ามไปที่แคนาดานะคะ โดยกำลังจะเอาเมลเนี้ยไปทิ้ง แต่บังเอิญเจ้าหน้าที่เนี้ยจับได้ซะก่อน เขาก็เลยอ้างว่าเขาขับรถผิดเส้นทางค่ะ หลงไปเข้าสู่ที่แคนาดานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่เชื่อ แล้วก็โดนจับกุมไป ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบนะคะว่าทำไมเขาถึงทำเช่นนั้น เขาจะต้องถูกเข้าคุก 5 ปี แล้วก็ปรับ 250,000 เหรียญนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ข้อกังขาอันนึงว่าทำไมไม่เอาเมลของการส่งการเลือกตั้งนั้นไปส่ง Delivery ให้กับสถานที่ที่เขารับการเลือกตั้ง นะคะ แล้วข้อกังขาอันที่2ก็คือว่า มีเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์สาขาหนึ่งที่รัฐมิชิแกนค่ะ เขาเป็นคนแฉออกมาว่าเจ้านายของเขาเนี่ยบอกให้เขานั้นนับเขาเรียกว่าแยกจดหมายระหว่างจดหมายธรรมดาของผู้คนทั่วไปกับจดหมายเลือกตั้งออกมานะคะ แล้วไม่ให้ใช้ machine ในการสแตมป์ค่ะ แต่ว่าให้ใช้มือสแตมป์ บัตรเลือกตั้งเองนะคะ โดยให้ทุกบัตรลงวันที่ 3 พฤศจิกา ซึ่งหมายความว่าบัตรแม้ว่าบัตรนั้นจะส่งมาทีหลังหรือว่าเลหลังแล้วก็ตาม ก็จะกลายเป็นบัตรที่ถูกต้องตรงตามวันนะคะ ซึ่งตอนนี้เขาถูกกันตัวเป็นพยานไว้เรียบร้อยแล้วในการที่เขาออกมาแฉนะคะ แล้วก็มีการส่งไปรษณีย์สายเข้ามาเพิ่มนะคะ เพราะว่ามีการแฉว่ามีการส่ง ballot หรือว่าบัตรเลือกตั้งเข้ามาตอนประมาณตี 3และตี 4นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ควรจะรับบัตรสายแบบนั้นแล้วนะคะ แล้วก็มีคนแฉบอกว่ามีการพบบัตรเลือกตั้งถูกทิ้งอยู่ที่กลางทุ่งนานะคะ มีคนถ่ายรูปเอามาให้ดู แล้วก็มีคนแฉว่าตู้ไปรษณีย์นั้นถูกงัดแงะไอ้ตู้ไปรษณีย์สีฟ้าๆเนี่ยนะคะ ถูกงัดแงะไปหลายตู้เช่นเดียวกันนะคะ มีคน ไม่ได้เป็น citizen ไม่เคยลงทะเบียนโหวตนะคะแต่ดันได้รับบัตรเลือกตั้งนะคะแล้วหลายคนก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้นะคะแล้วบัตรแบบนี้มันก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าบัตรแบบนี้คนที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งไปเลือกตั้งเนี่ยกี่คนนะคะรวมไปถึงแล้วทางการเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ไหมว่าอันไหนมัน legal หรืออันไหนมัน illegal illegal ก็คืออันที่มันไม่สามารถที่จะนับได้เพราะว่าบางคนไม่รู้ดันไปเลือกตั้งโดยที่ก็เขาส่งบัตรมาให้ฉันที่บ้านฉันก็เลือกไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีกี่ใบเพราะวันนี้ ในการส่งเขาคำนวณกันว่า มีคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งประมาณ150 ล้านคนเป็นประวัติการณ์นะดังนั้นมันจะเอามานั่งดูทีละอันทีละอันนี้มันยากมากเลยนะคะมันก็เลยกลายเป็นข้อกังขา แล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งจากรัฐเนวาดาค่ะเธอออกมาโวยวายเมื่อวานนี้ค่ะว่าเธอลงทะเบียนเลือกตั้งไปแต่เธอไม่เคยได้รับบัตรเลือกตั้งที่บ้านเลยนะคะตอนแรกเธอว่าเธอจะส่งทางไปรษณีย์แต่ว่าบัตรของเธอไม่เคยได้รับเธอก็เลยไปเลือกตั้งที่คูหาปรากฏว่าที่คูหาบอกว่าเธอได้ส่งบัตรเลือกตั้งไปแล้วเธอได้ทำการเลือกตั้งไปแล้วคุณป้าก็ออกมาโวยวายว่าเธอไม่เคยนะคะส่งบัตรเลือกตั้งเลยและอันนี้แบบนี้มันมีคดีแบบนี้แบบเขาเรียกว่าเคสแบบนี้ของคุณป้ากี่คนนะคะที่เรียกว่าถูกขโมยจดหมายเลือกตั้งไป แล้วก็มีบางคูหาไม่ให้ ผู้สังเกตการณ์ค่ะเข้าไปดูการนับคะแนนนะคะมีการนำไม้กระดานหรือว่ากระดาษมาปิดไม่ให้มีการถ่ายรูปไม่ให้มีการใช้กล้องที่ซูมเข้าไปดูในการนับคะแนนได้นะคะ แล้วก็มีคนตายค่ะที่ตายไปแล้วแต่ดันไปลงทะเบียนโหวตนะคะแล้วก็ได้ทำการโหวตไปแล้วด้วยนี้ถือว่าเป็น false registration เลยนะคะซึ่งแล้วมันมีคนที่ตายไปแล้วแบบนี้กี่คนที่มีโอกาสไปลงทะเบียนโหวตนะคะซึ่งเขาก็มีข้อกังขาเหมือนกันว่ามีกี่คนที่ตายไปแล้วแล้วเอาชื่อคนตายไปลงทะเบียนโหวตนะคะ แล้วก็ คนที่ติดคดีอาญาสถานหนักคนพวกนี้จะสูญเสียการสิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะแต่ว่ามันมีบางคนที่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ได้มันเป็นเพราะอะไรแบบนี้มันก็ทำให้คนมีข้อสงสัยนะคะรวมไปถึงคนบางคนที่อาจจะโอนสัญชาติแล้วแต่อาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษอาจจะไปให้คนอื่นช่วยนะคะโดยที่ตัวเองอาจจะไม่ออกอ่านไม่ออกนะคะเป็น American Citizen ก็จริงแต่ว่าอาจจะได้มาจากการโอนสัญชาติแต่ว่าอ่านไม่ออกก็อาจจะไปให้คนอื่นช่วยทำให้ดังนั้นตัวเองก็ไม่ทราบว่าที่เขาลงทะเบียนให้ไปหรือว่าที่เขาโหวตไปเนี่ยเป็นคนที่ตรงกันกับที่ตัวเองนั้นได้บอกเขาไปหรือเปล่านะคะอะไรอย่างนี้เป็นต้น รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยนะคะก็มีฝ่ายทางขวานะคะคือฝ่ายขวาเนี่ยก็คือฝ่ายของ Republican ซึ่งคือของลุงทรัมป์นะคะแล้วฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาเรียกว่าของ Democrat นะของลุงโจนะคะก็ออกมาตีกันโดยเฉพาะในส่วนของเพนซิลเวเนียกับรัฐจอร์เจียนะคะซึ่ง2รัฐนี้มีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่เพราะว่า ในช่วงของวันเลือกตั้งวันแรกๆเนี่ยPresident Trump มีคะแนนนำใน 2 รัฐนี้ไปเขาเรียกว่านำไปเยอะเลยโดยเฉพาะในส่วนของเพนซิลเวเนียนะคะซึ่งนำไปมากกว่า 10% แต่ว่าพอผ่านมา 2 วันกลายเป็นลุงโจพลิกขึ้นมาชนะซะงั้นนะคะหลายคนก็มีข้อสงสัยว่า จาก 10% นี่สามารถที่จะขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วภายใน 2 วันโดยที่คะแนนของลุงทรัมป์ไม่ได้เขยื้อนขึ้นเลยมันมีความเป็นไปได้หรือนะคะเขาก็มีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่ซึ่งทางจอร์เจียออกมาประกาศแล้วว่ามีความเป็นไปได้นะคะว่าจอร์เจียจะต้องนับคะแนนใหม่โดยเฉพาะเวลาที่เขาต้องนับคะแนนใหม่เนี่ยมันจะมาจากรัฐที่มันมีความสูสีกันสูงเช่นpercentage มันใกล้เคียงกันมากคือแบบไม่กี่ร้อยคะแนนหรือว่าอาจจะไม่ถึงพันคะแนนพวกนี้เขาเรียกว่าชนะกันด้วยความสูสีเนี่ยพวกนี้มีสิทธิ์ที่จะต้องถูกกลับมานับคะแนนใหม่นะคะดังนั้นเขาจึงยังไม่ประกาศออกว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะแล้วก็ ประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อวานนี้นะคะก็ออกมาพูดนะคะ ประกาศว่าจะต้องมีการขึ้นศาลนะคะเพราะว่า มีการเรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่นะคะประธานาธิบดีทรัมป์เรียกร้องให้หน่วยเลือกตั้งนั้นเปิดโอกาสให้ผู้สังเกตการได้เข้าไปสังเกตการในการนับคะแนนอย่างใกล้ชิดนะคะเรียกร้องให้มีการส่งวิดีโอแล้วก็การนำเข้าออกของ ballot ค่ะหมายความว่า มีการนำเข้านำออก ballot ที่บอกว่ามีช่วงตี 3ตี 4เนี่ยมีการแอบนำเข้ามาหรือเปล่านะคะทางคูหาเลือกตั้งจะต้องส่งวิดีโอที่จะเข้าไปพิสูจน์ในศาลด้วยนะคะว่าเขาไม่ได้มีการนำ ballot อันใหม่ๆเข้ามาจริง รวมไปถึงให้มีการตรวจสอบ ballot ว่าแต่ละอันนั้นมีความเป็น legal ไหม legal ที่พูดในที่นี้ก็หมายความว่าคนที่โหวตเนี่ยเป็นคนที่โหวตจริงๆไม่ใช่คนตายไปแล้วที่มาโหวตไม่ใช่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เป็น citizen มาโหวตไม่ใช่เป็นการ ขโมยใบของคนอื่นมาโหวตเนี่ยโอ้โหแต่นี้มันเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะเช็คยากเหมือนกันนะคะแล้วก็คำถามก็คือว่าทำไมรัฐอื่นไม่มีปัญหาสามารถที่จะนับคะแนนได้อย่างเสร็จสิ้นรวดเร็วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ทำไมรัฐที่เป็น swing state พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเพนซิลเวเนียจอร์เจียนอร์ทแคโรไลนาเนวาดาพวกนี้กลายเป็นรัฐที่มีปัญหาเรียกว่ายืดเยื้อไม่สามารถประกาศออกได้สักทีว่าใครเป็นผู้ชนะอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะคะโดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้เปิดเว็บไซต์แล้วก็ฮอตไลน์ค่ะสำหรับคนที่ต้องการที่จะ แจ้งนะคะว่าเขาถูกโกงหรือว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรนะมีความไม่ชอบมาพากลโดยสามารถแจ้งไปที่ฮอตไลน์ 1888-503-3526 นะคะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเอง สิ่งที่ตัวเองไปโหวตนั้นตัวเองโดนโกงหรือว่ามันไปไม่ถึงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณมีภาพหรือว่าคุณมีอะไรพวกนี้ที่จะเป็นการโชว์ได้นะคะ แล้วก็Senate ลินซี่เมื่อวานนี้นะคะ Senate ลินซี่เกรแฮมก็มีการประกาศจุดยืนนะคะในการที่จะ donate หรือว่าบริจาคให้ประธานาธิบดีทรัมป์นะคะเบื้องต้น 500,000 เหรียญในการใช้ในการสู้คดีค่ะเพราะว่าคิดว่าการสู้คดีครั้งนี้จะต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลนะคะแล้วก็ทรัมป์แคมเปญก็ประกาศเปิดเพจนะคะในการรับบริจาคในการที่จะใช้เงินในการสู้คดีด้วยนะคะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็นการเลือกตั้งประวัติศาสตร์นะคะโดยลุงโจเนี่ยได้รับการเลือกตั้งสูงสุดในประวัติศาสตร์นะคะมากกว่าในช่วงของประธานาธิบดีบารักโอบามาด้วยซ้ำไปเช่นเดียวกันกับประธานาธิบดีทรัมป์นะคะที่มีคนเลือกเขาซ้ำนะคะมากกว่าเดิมจาก4ปีที่แล้วมากถึงเกือบ5ล้านคนนะคะดังนั้นประธานาธิบดีทรัมป์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีคนรักฉันอยู่นะคะตอนนี้มีคนเลือกประธานาธิบดีทรัมป์ไปแล้วมากกว่าเกือบ70ล้านเสียงนะคะอย่างนี้เป็นต้นก็เลยพวกเราต้องดูต่อไปนะคะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นซึ่งตอนนี้ทางโซเชียลมีเดียนี้ออกมาแบบแฉยับนะคะเริ่มที่จะมีแฉข้อมูลออกมาแล้วว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ว่าส่วนตัวของเรานี่คือ เราไม่รู้ว่า มันมีขบวนการโกงจริงหรือเปล่าแต่เรามีความรู้สึกว่าสำหรับเรานะใครจะเป็นประธานาธิบดีก็ได้ไม่ได้มีปัญหาแต่เราก็อยากจะให้มันเกิดความโปร่งใสนะให้มันมีความรู้สึกว่าเอ้ย มันได้ด้วยความโปร่งใสซึ่งกว่าที่ศาลจะตัดสินนะอาจจะกินเวลาหลายเดือนนะคะซึ่งเรื่องของการตัดสินคดีเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นเรื่องของการนับคะแนนไปแล้วในปี 2000 นะคะตอนนั้นเป็นประธานาธิบดีบุชแข่งขันกับนายอัลกอร์นะคะซึ่งตรงนี้มันสูสีมากนะคะคะแนนมันสูสีแบบไม่กี่ร้อยคะแนนในรัฐฟลอริดาในสมัยนั้นนะเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็ต้องนำเรื่องขึ้นสู่ศาลสูงแบบเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีการนับคะแนนใหม่โดยบุชก็ชนะไปนะคะในการนับคะแนนใหม่ในครั้งนี้ซึ่งพวกเราก็ต้องรอดูกันอีกทีเนาะว่าคราวนี้จะเป็นเช่นไร มาถึงเรื่องของไอซ์นะเราได้พูดไปแล้วในเทปที่แล้วนะคะว่าตั้งแต่วันที่3ตุลาถึง9ตุลานั้นไอซ์จับเพิ่มคนที่อยู่ผิดกฎหมายนะคะไปแล้ว170คนที่เมืองซีแอตเทิลเดนเวอร์นิวยอร์กฟิลาเดลเฟียบัลติมอร์แล้วก็วอชิงตันดีซีเร็วๆนี้นะมาอีกแล้วนะคะ19ตุลาถึง23ตุลาจับไปอีก100กว่าคนนะคะคราวนี้ไปลงที่มินนิโซตาโอไฮโอมิสซูรีเคนซัส มิชิแกนแล้วก็เท็กซัสนะคะโดย 70% เป็นคนที่มีคดีติดตัวดังนั้นพี่น้องชาวไทยให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าเขาปฏิบัติการอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้มันมีความโกลาหลเกิดขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยเพราะว่ามันจะมีการจราจรตอนนี้เราว่าส่วนหนึ่งที่เขายังไม่กล้าประกาศออกมาว่าใครเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงตอนนี้ก็คือมันก็เป็นการชะลอการจลาจลไปได้ช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถ้าประกาศออกไปแล้วเนี่ยจะต้องมีการตีกันอย่างแน่นอนนะคะซึ่งตรงนี้ออกมาหลายรัฐแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแอริโซนาเมื่อวานออกแล้วนะคะนิวยอร์กมาแล้วนะคะ เนวาดามีออกมาแล้วเพนซิลเวเนียออกมาแล้วนะคะที่พอร์ตแลนด์ออกมาตีกันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ขนาดยังไม่ได้ประกาศเลยนะดังนั้นพี่น้องชาวไทยให้ระมัดระวังให้ดีซื้ออาหารมาตุนไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้มีโรบินฮู้ดนะคะมาถึงในส่วนของโรบินฮู้ดถ้าเกิดว่าลุงโจไบเดนได้รับการเลือกตั้งหลายคนก็อยากที่จะไปเสียภาษีให้ถูกต้องนะคะซึ่งตรงนี้เรายังไม่รู้นะเพราะว่าลุงโจยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยว่าถ้าเกิดว่าเขาจะทำการนิรโทษกรรมเนี่ยเขาจะทำยังไงแล้วจะทำแบบไหนในรูปแบบไหนนะคะแต่เขาบอกว่าหลังจากสาบานตนไปแล้วภายใน100วันเขาจะทำให้เสร็จสิ้นนะคะซึ่งอันนี้บอกตรงว่ายังไม่รู้อันนี้ฟังมาจากตอนที่เขาหาเสียงอีกทีนึงเนาะโอเคแต่ว่ามีหลายคนยังไม่เข้าใจแล้วมีความงงหนักมากกับเรื่องของบัตร Social Security แล้วก็ ITIN Number เดี๋ยววันนี้จะทำให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งถ้าเราเป็นคนทำให้คุณงงเราต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีก็อย่างที่บอกก็คือพูดบางทีไม่ได้ตัดต่อนะ โอเคอันแรกเลยให้คุณทำความเข้าใจกับบัตร Social Security ก่อนบัตรประกันสังคมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้คนอเมริกันก็จะได้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะจะมีแบบนี้แล้วก็ติดตัวเอาไว้นะคะเอาไว้สำหรับเสียภาษีนะสำหรับคนที่สามารถจะเสียภาษีได้นะคะทีนี้โรบินฮู้ดเนี่ยเวลาเขาเสียภาษีไม่ได้แต่เขาก็จะมีบัตรตัวหนึ่งที่เรียกว่า ITIN number Individual Taxpayer ITIN Identification Number หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะบอกเลยเขาบอกแล้วว่าอันนี้เนี่ยนะคะเป็นสำหรับให้เสียภาษีเท่านั้นนะแล้วเป็นโปรแกรมที่จัดตั้งขึ้นมาสำหรับโรบินฮู้ดเท่านั้นนะคะอันนี้ไม่ใช่ Work Permit แต่ว่าให้โรบินฮู้ดนั้นสามารถที่จะไปเสียภาษีได้นะคะดังนั้นมันก็จะต่างกันนะคนอเมริกันจะมีอันนี้คนที่เป็นโรบินฮู้ดจะมีอันนี้บางคนอาจจะไม่ได้มาแบบเป็นบัตรแบบนี้นะอาจจะได้เป็นจดหมายแบบนี้แล้วก็ส่งเลขมาให้ว่าโอเคนี่คือบัตรเลขของคุณนะแล้วเอาไอ้เลขตัวนี้ไปเสียภาษีบางคนจะได้เป็นจดหมายแบบนี้นะบางคนจะได้เป็นแบบนี้แล้วแต่ทีนี้ สำหรับ ITIN number เนี่ยใช้สำหรับคนที่เป็นโรบินฮู้ดแล้วเท่านั้น หมายความว่าถ้าเกิดคุณมาวีซ่านักเรียนคุณสมัครไม่ได้ เพราะคุณยังไม่ขาดวีซ่าและวีซ่านักเรียนไม่สามารถทำงานได้เขาไม่อนุญาตนะคะทำงานได้แค่บางกรณี แล้ววีซ่าท่องเที่ยวทำงานไม่ได้แน่นอน ดังนั้นอย่าเสลอไปสมัครไอ้นี่นะ ที่สำคัญก็คือ ปกติเวลาจะสมัคร ITIN number เนี่ยเขาจะดูพาสปอร์ตด้วยว่าคุณเป็นโรบินฮูดจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณไม่ใช่โรบินฮูดจริง คุณก็สมัครไม่ได้ ใบสมัครของคุณก็จะโดน reject นะ ทีนี้หลายคนถามว่าสมัครยังไงก็บอกว่าไปติดต่อคนทำภาษีแถวบ้านคุณใครๆเขาก็ทำได้ให้คุณช่วยคุณได้ทั้งนั้นนะ มันไม่ได้ยากแต่มันก็งงๆด้วยเหมือนกัน หลายคนถ้าไม่อยากงงก็ไปติดต่อคนทำภาษี สนนราคาแถวบ้านเราอยู่ที่ 130ถึง150 แต่แถวบ้านคุณเราไม่รู้คุณไปหาเอาเองนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ สำหรับผู้หญิงที่เป็นโรบินฮูดแล้วยังไม่มีแต่กำลังอยู่ในช่วงของการปรับสถานะ เช่น สมมุติตอนนี้คุณเป็นโรบินฮูดอยู่แล้วแต่งงานกับสามีชาวอเมริกัน แล้วส่งเรื่องไปกำลังรอสัมภาษณ์ใบเขียว คุณไม่ต้องไปทำใบนี้นะคะ คุณไม่ต้องไปทำใบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่คุณส่งเรื่องไปแล้วเนี่ยนะคะ คุณถือว่าคุณอยู่ในช่วงของการ process เขาจะส่งอันเนี้ยมาให้โซเชียลตัวจริงมาให้ เพราะถือว่าคุณอยู่ในช่วงของการปรับสถานะจากโรบินฮูดเป็นคนที่ถูกกฎหมาย ดังนั้นให้คุณรอใบนี้นะคะสำหรับใครที่ส่งเรื่องใบเขียวไปแล้ว รอใบนี้เดี๋ยวเขาส่งตัวใบจริงมาให้ หลังจากนั้นเขาจะส่งบัตรทำงานที่เรียกว่า work permit ตัวนี้มาให้ เขาจะส่งมามันคนละเวลากันนะเขาจะส่งแยกกันมาในระหว่างที่คุณรอสัมภาษณ์ใบเขียว เพราะรัฐบาลรู้ว่าตอนนี้รอสัมภาษณ์ใบเขียวมันนาน เขาก็เลยจะอนุญาตให้คุณไปทำงานก่อน โดยใช้ไอ้บัตรประกันสังคมกับบัตร work permit น่ะพลางๆไปก่อนนึกออกปะแล้วตอนคุณไปสัมภาษณ์ใบเขียวคุณก็จะได้ใบเขียว ทีนี้เวลาที่คุณได้ใบเขียวมาแล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้ work permit แล้ว ใช้ใบเขียวเนี่ยไปสมัครงานได้เป็นปกตินะคะ เข้าใจตรงกันนะ ทีนี้สำหรับคนที่ เป็นโรบินฮูดแล้วมี ITIN number อยู่แล้วนะคะ แล้ววันหนึ่งไปพบรักกับชาวอเมริกัน นะ ชาวอเมริกันจัดงานแต่งงานให้นะคะ แล้วทำการปรับสถานะ คุณก็จะเป็นแบบเดียวกัน ก็คือเขาเมื่อคุณส่งเรื่องปรับสถานะไป คุณก็จะได้ไอ้บัตรประกันสังคมตัวจริงของคุณ และบัตร work permit เหมือนเหมือนกันกับคนอื่นนะคะ ทีนี้คุณก็จะงงว่าอ้าวละตอนนี้ฉันมี 2 ใบแล้วทำไงอะ่ะ มีทั้งตัวจริงแล้วก็มีทั้งของเป็นแบบโรบินฮูดด้วย คุณจะต้องวันที่คุณได้บัตรตัวจริงมาแล้วเนี่ย คุณจะต้องไปที่เขาเรียกว่า Social Security Administration นะคะออฟฟิศใกล้บ้านคุณเพื่อ transfer นะ transfer ชื่อของคุณจากที่คุณเคยเสียด้วยใบนี้มาเป็นใบนี้แทนนะคะ แล้วใช้ใบนี้ไปตลอดชีวิตนะคะ เข้าใจตรงกันนะ จะไม่มีการใช้ ITIN number ของ Robinhood แล้วก็ Social Security ในเวลาเดียวกันรัฐบาลไม่อนุญาตนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องเลือกใช้อันใดอันหนึ่งนะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะ transfer benefit ที่คุณเคยจ่ายภาษีไปแล้วจากใบนี้มาสู่ใบนี้ได้ อันนี้เข้าใจตรงกันนะ หวังว่าเราไม่ทำให้คุณงงหรือว่าสับสน แต่ถ้าเกิดใครงงจะ inbox ถามคำถามเข้ามาก็ได้ ทีนี้กลุ่มที่เคยมีไอ Social Security ตัวเนี้ยมาก่อนนะคะ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาออก Social Security ง่ายนะ โรบินฮู้ดรุ่นก่อนๆนะคะ หรือแม้แต่นักเรียนที่เป็น Work and Travel แล้วมาโดดเป็นโรบินฮู้ดทีหลังก็จะได้ตัวนี้ น้องๆไม่ต้องไปทำอะไรใหม่แล้วถ้าอยากเสียภาษีใช้ตัวนี้ต่อไปได้เลยนะคะ คือไม่ต้องไปทำ ITIN number แล้วนะคะ คือ Social Security อันนี้ ใช้เสียภาษีได้เลย ที่พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้ใครมาโดดเป็นโรบินฮู้ดนะ แต่เป็นแค่การตอบคำถามสำหรับคนที่งงงวยสับสน เราห้ามใครไม่ได้จริงๆ ในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ว่าจะต้องอยู่หรือจะต้องกลับอันนี้แล้วแต่เขาตัดสินใจเอาเอง แต่วันนี้คือมันเป็นคำถามว่าตกลงถ้าฉันมีแล้วเนี่ยฉันต้องไปทำ ITIN number ไหมในกรณีที่ฉันโดดวีซ่าไม่ต้องนะ เอาอันนี้เสียภาษีเป็นปกติไปเลย แล้วเราก็หวังว่าลุงโจถ้าเกิดเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะทำตามสัญญาที่ลุงโจพูดเนาะทุกคนจะได้มีโอกาสกลับบ้านกลับช่อง ไปทำมาหากินหาพ่อหาแม่ หลายปีแล้วที่ไม่ได้กอดกันก็จะได้กอดกันสักทีนะอ๋อพูดอย่างนี้แล้วก็คิดถึงบ้านเนาะ <laughs> สำหรับอาทิตย์นี้ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆนะคะ ให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ